กองทัพบกสานต่อนโยบาย ระบบทหารกองประจำการอาสา ทดแทนการเรียกเกณฑ์อย่างเป็นรูปธรรม เดินหน้ารับสมัครทหารกองเกินเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบ online เป็นปีที่สอง รับสมัครชายไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีที่ยังไม่ถึงเกณฑ์ หรืออายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้ว แต่ไม่ถูกเข้าประจำการเพราะจับสลากดำ หรือได้รับการปล่อยตัวเพราะมีการร้องขอพอ สมัครเป็นทหารกองประจำการผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกห้า ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สมัครเป็นทหารด้วยวิธีพิเศษนี้ ได้สิทธิ์ลดเวลาประจำการตามวุฒิการศึกษา เลือกหน่วยทหารที่จะเข้าประจำการได้ เมื่อรับราชการครบ สอง ปี ได้โควต้าสอบโรงเรียนนายสิบทหารบก และคะแนนเพิ่มพิเศษสอบบรรจุเข้ารับราชการกองทัพบก ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ ซึ่งนอกจากจะได้ทำงานเพื่อดูแลชาติบ้านเมืองแล้ว ยังจะได้รับโอกาสต่อยอดสู่การเป็นทหารอาชีพ และเสริมสร้างทักษะในการดำรงชีวิตอีกด้วย
ผมก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นครอบครัวเดียวกันของกองทัพบกครับระยะเวลาสองเดือนครับเดือนธันวาและเดือนมกราครับสามารถสมัคร online ด้วยตัวของน้องๆเองในทางเว็บไซต์กองทัพบกได้เลยครับ